สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ นึกถึงที่ดินบ้านสวนสวนทุเรียนรีสอร์ทราคาถูกใจ นึกถึงเราที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนทุเรียนอีกแปลงหนึ่งที่ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์งามทุกต้นเลยนะครับ และก็ยังมีมังคุดที่ให้ผลผลิตแล้วทุกต้น ปลูกไว้เป็นแนวเขตแดนล้อมรอบสวนเลยนะครับ มาพร้อมกับคลองน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ล้อมรอบแปลงที่ดินของเราทั้งสี่ด้านอีกด้วยนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสาร ห้าสิบ ไร่เศษๆนะครับ ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ มีทุเรียนประมาณ หนึ่งพัน ต้น มีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ทุเรียนรุ่นที่หนึ่ง อายุ สิบ ปี มีประมาณ สามร้อย ต้น ต้นทุเรียนรุ่นนี้ ต้นใหญ่ให้ลูกดกมากๆนะครับ ทุเรียนรุ่นที่สอง อายุ สอง ปี มีประมาณ สามร้อย ต้นนะครับ ปีหน้าทุเรียนรุ่นนี้ก็จะให้ผลผลิตทุกต้นแล้วนะครับ และส่วนทุเรียนรุ่นที่สาม อายุ หนึ่ง ปี มีประมาณ สี่ร้อย ต้น อีกประมาณ สี่ถึงห้า ปี ทุเรียนรุ่นนี้ก็จะให้ผลผลิตทุกต้นแล้วนะครับ ต่อไปทุเรียนก็จะให้ผลผลิตทุกต้นเต็มสวนเลยนะครับ ส่วนมังคุดมีประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ต้น อายุ สามสิบ ปี ต้นมังคุดต้นใหญ่ต้นสวยสมบูรณ์ให้ลูกดกมากๆเลยนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้เป็นสวนสำเร็จ ระบบน้ำระบบไฟเดินไว้ครบวงจรทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่ ท่านก็สามารถที่จะดูแลสวนได้อย่างสบายๆนะครับ และก็สามารถที่จะเก็บผลผลิต เก็บทุเรียน เก็บมังคุดขายต่อได้เลยนะครับ และก็ยังมีบ้านพักคนงานอีกหนึ่งหลัง เป็นบ้านปูนชั้นเดียว มีสามห้องนอน หนึ่งห้องโถง และหนึ่งห้องครัว เป็นบ้านพร้อมอยู่ หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ราคาขายไร่ละ หนึ่งล้านสี่แสนบาท ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ นัดชมเข้าดูพื้นที่จริงได้ทุกวันเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรอง กับท่านเจ้าของสวนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ นอกจากมีทุเรียนกับมังคุดแล้วนะครับ ก็ยังมีกล้วยให้เก็บผลผลิตขายต่อได้ตลอดทั้งปีอีกนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรรดต้นทุเรียนนะครับ ก็มีแหล่งน้ำให้ใช้สองแห่งเลยนะครับ แหล่งน้ำแหล่งที่หนึ่งก็ใช้น้ำในสระที่อยู่ในสวนนะครับ มีสระน้ำทั้งหมดสามสระนะครับ ขนาดสระละหนึ่งไร่ลึกสิบห้าเมตร และส่วนแหล่งน้ำแหล่งที่สองนะครับ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ มีคลองน้ำล้อมรอบแปลงที่ดินของเราทั้งหมดสี่ด้านเลยนะครับ ส่วนทางด้านหลังเป็นคลองน้ำเป็นคลองชลประทานขนาดใหญ่ มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาดเลยนะครับ และน้ำก็ยังไม่เคยท่วม ปีนี้ขนาดฝนตกดีๆ น้ำก็ยังไม่เคยท่วมเลยนะครับ ท่านสบายใจได้นะครับ เรื่องน้ำไม่แห้งไม่ท่วมอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบายเลยนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดิน ด้านหน้าของสวนทุเรียนนะครับ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะ เป็นถนนคอนกรีตขนาดใหญ่ รถสวนกันได้อย่างสบายเลยนะครับ แยกจากถนนสุขุมวิทเข้ามาก็ประมาณ สามกิโลเมตร สวนทุเรียนแปลงนี้ก็ยังเหมาะสำหรับที่จะทำบ้านพักอยู่อาศัยวัยเกษียณด้วยนะครับ หรือจะทำเป็นบ้านพักรีสอร์ทเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พักที่กินผลไม้ก็ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะสวนทุเรียนแปลงนี้บรรยากาศดี อากาศดี ติดคลองน้ำล้อมรอบทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ลมพัดผ่านอากาศถ่ายเทได้ดี ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสวนทุเรียนแปลงนี้ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนด ราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนด ราคาถูก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ